สวัสดีค่ะเด็กๆ วันนี้มาพบกับครูฟ้าค่ะ วันนี้นะคะครูฟ้ามีแบบฝึกหัดสนุกๆมาให้เด็กๆได้ทำกัน ก่อนอื่นเด็กๆไปหยิบหนังสือเรียนรู้ตัวเด็กเล่มนี้ค่ะ จากนั้นเปิดไปที่หน้า 22 ค่ะ
เด็กๆเปิดมาที่หน้าที่ 22 แล้วใช่ไหมคะ หน่วยที่ 5 ความปลอดภัยใกล้ตัว หน้าที่ 22 นะคะ เราจะเรียนเรื่องดูแลตนเองค่ะ คำสั่งเขาบอกว่า สนทนาจากภาพแล้วขีดเครื่องหมายถูก ทับภาพที่เคยทำหรือทำเป็นประจำเมื่ออยู่โรงเรียน เด็กๆมาดูที่ภาพแรกนะคะ เป็นเด็กผู้ชายกำลังนั่งชิงช้า ข้อความเขาเขียนว่า เล่นเครื่องเล่นสนามอย่างถูกวิธี ถ้าเด็กๆเคยทำเป็นประจำเมื่ออยู่โรงเรียนนะคะ ให้เด็กๆขีดเครื่องหมายถูกทับภาพลงไปเลยค่ะ ค่ะ มาดูที่รูปต่อไปนะคะ เป็นเด็กผู้ชายกำลังเดิน ข้อความเขาเขียนว่า เดินบนอาคารอย่างระมัดระวัง ถ้าเด็กๆเคยทำนะคะ ให้เด็กๆขีดเครื่องหมายถูกทับภาพได้เลยค่ะ ภาพต่อไปนะคะ เป็นภาพเด็กผู้ชายกำลังขี่จักรยานอยู่ ข้อความเขาเขียนว่า ขี่จักรยานในที่ที่ปลอดภัยและระมัดระวัง ถ้าเด็กๆเคยทำเป็นประจำเมื่ออยู่ที่โรงเรียน ให้เด็กๆขีดเครื่องหมายถูกทับภาพได้เลยค่ะ ค่ะ ภาพต่อไปนะคะ เป็นภาพเด็กผู้ชายกำลังเดินขึ้นบันได ข้อความเขาเขียนว่า เดินขึ้นลงบันไดอย่างระมัดระวัง ถ้าเด็กๆเคยทำนะคะ ให้เด็กๆขีดเครื่องหมายถูกได้เลยค่ะ ค่ะ ภาพต่อไปนะคะ เป็นภาพที่มีแม่และลูกค่ะอยู่ในภาพนะคะ คำสั่งเขาเขียนว่า ไม่เสียบปลั๊กไฟด้วยตนเอง ถ้าเด็กๆเคยทำนะคะ เมื่ออยู่ที่โรงเรียนให้เด็กๆขีดเครื่องหมายถูกทับภาพได้เลยค่ะ ค่ะ หน้านี้ก็ง่ายๆแค่นี้เองนะคะ เดี๋ยวเด็กๆเปิดไปที่หน้าที่ 23 เลยค่ะ ค่ะ เด็กๆเปิดมาที่หน้าที่ 23 แล้วใช่ไหมคะ หน้านี้เขาเรียนเรื่องความปลอดภัยของเรา คำสั่งนะคะ ด้านบนนะคะ เขาบอกว่า สนทนาจากภาพ แล้วกาเครื่องหมายกากบาท ทับภาพสิ่งที่อาจทำให้เกิดอันตราย เมื่อเข้าใกล้หรือสัมผัสสิ่งนั้น เด็กๆมาดูที่ภาพข้างบนนะคะ เป็นภาพห้องอะไรเอ่ย ถูกต้องค่ะ เป็นภาพห้องครัวนั่นเอง เด็กๆลองสังเกตนะคะ ว่ามีตรงไหนหรือสิ่งไหนบ้างที่เมื่อเด็กๆเนี่ยเข้าใกล้หรือสัมผัสอาจจะเกิดอันตราย เช่น บนเตานะคะจะมีหม้อร้อนๆและมีไฟ ถ้าเด็กๆคิดว่าตรงเนี้ยเด็กๆไม่ควรสัมผัสนะคะ ให้เด็กๆกากบาททับภาพได้เลยค่ะ และเด็กๆก็สังเกตตรงอื่นต่อนะคะว่ามีสิ่งไหนที่เด็กๆไม่ควรเข้าใกล้หรือไปสัมผัส เด็กๆก็กากบาททับภาพได้เลยค่ะ ค่ะ แล้วเดี๋ยวเรามาดูคำสั่งด้านล่างนะคะ ด้านล่างเขาบอกว่า สนทนาจากภาพแล้วกากบาททับภาพเด็กที่ปฏิบัติตนไม่ปลอดภัย และไม่ควรปฏิบัติตาม ค่ะ ภาพด้านล่างนะคะ เป็นภาพที่มีเด็กผู้หญิงและเด็กผู้ชายกำลังเล่นกันอยู่บนสนามหญ้าค่ะ เด็กๆสังเกตสิคะว่า ภาพของเด็กคนไหนนะคะที่ไม่ควรปฏิบัติตาม เด็กๆสังเกตดูดีๆนะคะ เมื่อเด็กๆกากบาทเสร็จแล้วนะคะ ให้เด็กๆเปิดไปที่หน้าที่ 24 ได้เลยค่ะ เด็กๆเปิดมาที่หน้าที่ 24 แล้วใช่ไหมคะ หน้านี้เขาเรียนเรื่องสถานที่ใดไม่ปลอดภัย คำสั่งเขาบอกว่า สนทนาถึงสถานที่ที่ไม่ปลอดภัย และวาดภาพประกอบตามจินตนาการค่ะ เด็กๆคิดว่าสถานที่ใดไม่ปลอดภัยบ้างคะ เวลาเด็กๆออกไปข้างนอกนะคะ สิ่งแรกที่ไม่ปลอดภัยคือถนนใช่ไหมคะ เวลาเด็กๆออกเดินตามท้องถนนต้องมีคุณพ่อคุณแม่หรือผู้ใหญ่อยู่ด้วยใช่ไหมคะ ค่ะ นอกจากตามท้องถนนแล้วนะคะ ก็ยังมีสถานที่ที่ไม่ปลอดภัยอีกมากมายเลย เช่นเขตก่อสร้างค่ะ เมื่อเด็กๆรู้แล้วนะคะว่าสถานที่ไหนไม่ปลอดภัย ให้เด็กๆวาดรูปลงมาและระบายสีให้สวยงามค่ะ ส่วนทางช่องสี่เหลี่ยมนะคะ ให้คุณพ่อคุณแม่นะคะ เขียนลงมาว่าสถานที่ที่ไม่ปลอดภัยคืออะไร เพราะอะไรเด็กๆถึงคิดว่าสถานที่ที่นี้ไม่ปลอดภัยค่ะ หน้านี้ก็ง่ายๆแค่นี้เองค่ะ เดี๋ยวเด็กๆเปิดไปที่หน้าที่ 25 เลยค่ะ หน้าที่ 25 นะคะ เรียนเรื่องเดินทางปลอดภัยค่ะ คำสั่งเขาบอกว่า สนทนาจากภาพ และกากบาททับภาพที่ไม่ควรปฏิบัติ เพราะอาจจะทำให้เกิดอันตราย และระบายสีให้สวยงามค่ะ เด็กๆสังเกตในภาพนะคะ มีทั้งรูปที่มีคุณพ่อจูงเด็กผู้หญิง มีเด็กกำลังวิ่งข้ามถนน มีเด็กกำลังขึ้นบันได มีผู้หญิงคนหนึ่งกำลังเล่นโทรศัพท์มือถือบนถนน และมีเด็กผู้ชายกำลังหยิบของที่หล่นบนถนนค่ะ เด็กๆสังเกตนะคะว่าภาพไหนที่ปฏิบัติแล้วอาจจะทำให้เกิดอันตราย เด็กๆก็ขีดเครื่องหมายกากบาททับภาพได้เลยค่ะ เมื่อเด็กๆนะคะ กากบาททับภาพที่ไม่ควรปฏิบัติครบแล้วนะคะ ให้เด็กๆระบายสีให้สวยงามค่ะ หน้า 25 ก็เสร็จเรียบร้อยแล้วนะคะ เดี๋ยวเด็กๆเปิดไปที่หน้าที่ 26 ได้เลยค่ะ ค่ะ หน้าสุดท้ายแล้วนะคะ หน้าที่ 26 ค่ะ ปลอดภัยจากคนแปลกหน้า คำสั่งเขาบอกว่าสนทนาจากภาพ ขีดเครื่องหมายถูกลงในวงกลมภาพที่ควรทำ และกากบาทลงในวงกลม ภาพที่ไม่ควรทำ แล้วระบายสีภาพให้สวยงามค่ะ เด็กๆสังเกตภาพทั้งข้างบนและข้างล่างนะคะ จะเหมือนกันคือ มีผู้ชายนะคะกำลังยื่นลูกอมให้เด็กผู้หญิงค่ะ เดี๋ยวเรามาดูกันนะคะว่าข้อความเขาเขียนว่าอะไรกัน ข้อความทางช่องวงกลมข้างบนนะคะ ไม่รับของจากคนแปลกหน้า ถ้าเด็กๆคิดว่าควรทำนะคะ ให้เด็กๆขีดเครื่องหมายถูกลงในช่องวงกลมได้เลยค่ะ มาดูที่ภาพด้านล่างนะคะ ในช่องวงกลม ข้อความเขาเขียนว่า รับของจากคนแปลกหน้า ถ้าเด็กๆคิดว่า ไม่ควรทำนะคะ ให้เด็กๆขีดเครื่องหมายกากบาทลงในช่องวงกลมได้เลยค่ะ และสุดท้ายนะคะ เด็กๆอย่าลืมระบายสีให้สวยงามนะคะ
เป็นยังไงกันบ้างคะกับแบบฝึกหัดที่ครูฟ้านำมาฝากวันนี้ สนุกไหมคะคุณครูคิดว่าเด็กๆเนี่ยสนุกแน่นอนค่ะ เรื่องความปลอดภัยเป็นเรื่องใกล้ตัวเด็กๆมาก เด็กๆควรจะสังเกตและระวังตัวเองให้ดีนะคะ วันนี้ครูฟ้าขอลาไปก่อนนะคะ และพบกันใหม่ในคลิปหน้าค่ะ สวัสดีค่ะ